สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ไปฝั่งแม่ออฟต่อ ฝั่งทางนี้เสร็จแล้วนะคะ FC นี่เราไปฝั่งตรงนู้นต่อนะคะนี่ พ่อเป่าก็กำลังรดน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็ดูแลสวนนะคะ โอ้ใครเอ่ยนะคะ คนสวน คนสวนคนเดิมกลับมาแล้ว รดน้ำต่อ โอ้น้ำก็แรงอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ ลูกเพชรวิภาดานะคะ40นั่งได้ใจเป็นสุข โอ้ฮะ ขอบคุณนะคะ คุณวันเพ็ญสวัสดีจ้าแม่เจ้ยสวัสดีค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกวาด ตรงนี้ต่อ นี่มาทางนี้นะคะแม่ออฟนะคะพ่อเปา โอ้ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่ออฟกวาดหมดแล้วบอกฝั่งนี้
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วยังตัวนี้ข้างนี้
โอ้นี่นะคะ ตอนเช้าโอ้โห ช่วยกันช่วยกันก็สวยงาม
เนี่ยปูงามตลอดเลย
งามแล้วนะคะ ขยันทุกคนเลย
เลยล่ะ
ค่ะ ขยันทุกคนนะคะ ช่วยกันช่วยกัน
ยายสิน ไปเขย่าเอาโลดต้นนี้
ไปเขย่าให้มันหมดเลยบ่ <laughs> แม่ออฟบอกว่าไปเขย่าให้มันร่วงหมดเลยเดี๋ยวจะได้ผลิใบใหม่เนาะ เดี๋ยวจะได้ผลิ ใบใหม่เขย่าต้นไม้ให้มันร่วงหมดเลย
จะได้ไม่ต้องกวาด
<laughs> ไม่ได้กวาด <laughs> กวาดครั้งเดียวนะคะขยันทุกคนเลยค่ะ ขยันทุกคนนะคะ นี่ ป้าท้ายบ้านนะคะ ตอนนี้
เราไม่ได้ทำหน้าที่เราหลายวัน
ใช่เนาะเพราะว่าเรา <laughs> กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะคะ
ก็คึกคืน
กลับมาก็คึกคักคึกคืนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะลูกเพชรนะคะ ขอบใจหลาย ๆ เด้อ แม่ก็ไปอยู่ใกล้ๆฝั่งลาว แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกเนาะ นี่นะคะป้าท้ายบ้าน พ่อเป่าแม่ออฟสาวปานนะคะ แม่บุญถิน
บอกเขาที่เมื่อวานก่อนนี้เราไปฝั่งลาว
ไป
แถวโพพิสัย
มองเฉยๆไม่ได้ <laughs> มันมองข้ามฝั่งประเทศนะคะลูกเพชรนะคะแต่
เนี่ยถ้าเราไปตอนนี้อากาศแบบนี้คงจะดีนะ
ไม่ได้ไปเนาะมองไปแค่ใกล้ๆเนาะ ใกล้มากเลยลูกเพชรนะคะ แต่มองไปแต่ก็ไม่ได้ไปเนาะเห็นเรือเขาออกมาเก็บอะไรเยอะแยะนะคะ หลงรัก คอยแดงบอกค่ะ สุมนขอบคุณค่ะ คุณสุมนค่ะ คุณธนิดา สวัสดีค่ะ
แม่ทีม เนี่ยลุงก็ให้ไอ้ในช่างก็ให้หนูเอานี่ออกแล้วมันก็ออกได้อยู่
อ๋อค่ะ
กระถังเนี่ย
เอาออกได้เนาะ ขอบคุณนะคะ คุณธนิดาขอบคุณนะคะ กระเป๋าคุณธนิดาเมื่อวานเนาะ3 วันก่อนโน้นนะคะเจ้ยเอามาใส่สัมภาระนะคะ <laughs> ใส่ชุดขาวไปวัดนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทั้งผ้าคลุมไหล่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ คุณธนิดานะคะ ที่มอบสิ่งดีๆ ให้แม่บุญถินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคีะ
ไม่ม ปัญญา
อันนี้ท
ขยับไม่ออก
ำความสะอาดที่ลานองค์ปู่ก่อนนะคะ มีหลายคนนะคะ นางพญาผมขาวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราทำงานต่อนะคะ นะคะ หลายคนเนาะ ถ้าไทยบ้านก็จะมาแต่เช้า
ดู
โอ้นี่เนาะ
มันเหี่ยวอะ
เดี๋ยวจะชดชื่นแล้วนี่เรามาช่วยกันแล้วนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ FC นางพญาผมขาวก็มา <laughs> เก็บกวาดก่อน กวาดเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไปยืนให้ต้นไม้ยำแบบนี้10 นาทีก็เต็มหนองพอดี
ใช่เนาะโอ้ ช่วยกัน